อ่ะ
เขาบอกว่าตลาดไม่ชอบความไม่ชัดเจน เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะชัดเจนแค่ไหนระดับไหนแล้วเราจะเปลี่ยนกลยุทธ์ได้หรือเปล่า ต้องปรึกษาคุณอาทิตย์แหละพูดคุยกันนะคะกับคุณอาทิตย์จันทร์สว่างจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีค่ะ
ค่ะ โอ้โหหลายเรื่องมากเลยค่ะ
คุณอาทิตย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณจอยคุณแนนครับ
เราเริ่มต้นไตรมาสสามด้วยหลากหลายประเด็นเยอะมากๆเลย แต่ที่แน่ๆทุกคนบอกว่าเอาล่ะ วันที่สามเดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันเรื่องของการเจรจา
อืม
แต่วันนี้ขอลุ้นเรื่องการเมืองก่อน คุณอาทิตย์มีกี่
ครับ
scenario บ่ายวันนี้
คือจริงๆผมว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะในในแต่ละโบรกแต่ละเฮาส์ในแต่ละสำนัก
อืม
หรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านหลักทรัพย์หรือจะเป็นสำนักทางด้านการเมืองนะครับก็มีอยู่สาม scenario นี่แหละนะครับ
ค่ะ
scenario แรกก็คือไม่รับ นะ
อืม
scenario ที่สองคือรับ นะครับ scenario ที่สามคือรับแล้วก็มีคำสั่งด้วยนะครับก็มีอยู่แค่สามทางนี้นะครับกรณีแรกไม่รับเนี่ยก็คือเป็นผลบวกกับตลาด
อืม อืม
โดยตรงนะครับในในเรื่องของเสถียรภาพทางการเมือง ส่วนกรณีที่สองรับเนี่ยก็ต้องไปดูว่ารับแล้วเนี่ยนะครับมีคำสั่งด้วยไหมคำสั่งนั้นเป็นแบบคำสั่ง ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่กับรับไว้พิจารณาเฉยๆแบบไม่มีคำสั่งออกมาก็มีนะนะฮะ
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเคสเหมือนเหมือนของคุณเศรษฐาทวีสินก็คือรับเอาไว้พิจารณาแต่ท่านนายกยังดำเนินเขายังปฏิบัติหน้าที่ได้ต่ออันนี้เป็นเคสที่สองนะครับส่วนเคสที่สามเนี่ยก็คือรับแล้วก็มีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ
อืม
ถามในมุมของเราเนี่ยนะครับเราให้น้ำหนักเป็นกลางนะ โดยภาพรวมไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
scenario ไหนก็ตามเหตุผลเพราะว่าคำสั่งของศาลในวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่ใช่คำตัดสิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น รัฐบาลเนี่ยนะครับยังสามารถ ดำเนินการในกระบวนการทางสภาเพื่อพิจารณาพรบงบประมาณปีหกเก้าได้ต่อ
อืม
ไม่สะดุดนะครับทั้งสามกรณีเลยนะครับไม่มีกรณีไหนที่จะทำให้พรบ งบประมาณปีหกเก้าเนี่ยสะดุดเลย
อืมอืม
เราให้น้ำหนักแบบนี้มากกว่า กรณีการเมืองเนี่ยนะครับถ้า
ค่ะ
จะมีผลและทำให้ SET Index ทำ low ใหม่ ต้องเป็น scenario ที่พรบงบประมาณเนี่ยเดินหน้าต่อไม่ได้
อือหือ
เดินหน้าต่อไม่ได้นั่นหมายความว่าหนึ่ง ท่านนายกจะต้องยุบสภาหรือเป็นกรณีร้ายแรงกว่านั้น ทุกท่านก็คงจะรู้ดีว่าเป็นเคสอะไร
อ่าค่ะ
อืมอืม
นะครับ เคสนั้นเนี่ยมันถึงจะทำให้ SET Index เนี่ย new low ก็คือหลุด low ตรงนี้ลงไปคือหนึ่งศูนย์ห้าสามเนี่ยลงไป นะครับ สิ่งนี้เรากำลังบอกว่า low นี้นะครับ low เนี้ยนะครับเมื่อเดือนเมษาเนี่ย price in ในเรื่องของ reciprocal tax สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
ค่ะ
อืม
ต่อจากนี้นะครับมันไม่น่าจะมีเรื่อง tax ที่แย่กว่านี้
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ low นี้นะครับส่วน
ค่ะ
low เนี้ย price in สามเรื่องเรื่องแรกคือสงครามอิสราเอลอิหร่าน
อืม
เรื่องที่สองคือ จี ดี พี บ้านเรา นะ จี ดี พี บ้านเราเนี่ยทุกคนมองกันที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ด อันนี้ price in ไปแล้วนะ
อืม
เรื่องที่สี่คือเสถียรภาพทางการเมือง เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้ว ถ้าไม่มียุบสภาหรือกรณีที่ร้ายแรงกว่านี้ นะครับ จุดตรงนี้น่าจะเอาอยู่
เอ๊ะแบบนี้เท่ากับว่าปัจจัยหลักๆใหญ่ๆที่เรากังวลกันมันเหมือนถ้ามัน price in ไปแล้วเนี่ย มันไปมันกลายเป็นว่าเรากำลังมีแนวรับที่แข็งแกร่งแล้วใช่ไหมคะณขณะนี้
ครับ พูดง่ายๆคือเราเจอฐานแล้วดีกว่า
อืม
เราเจอฐานแล้วนะครับ เจอฐานบนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับทีนี้
อืม
scenario ตรงเนี้ยไอ้ซ้ายมือเนี่ยนะครับ reciprocal tax เนี่ย มันจะเกิดโลใหม่เนี่ย มันจะต้องเป็นภาพที่ ไทยเนี่ยโดนเรียกเก็บภาษีหรือสหรัฐอเมริกาลดภาษีของเราเนี่ยน้อยกว่าคู่แข่ง
อืม
อืม
เพราะตอนนี้ใกล้เคียงกันหมดถูกไหมครับ มี baseline สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก reciprocal tax ขึ้นมาอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
มันใกล้เคียงกันอ่าเวียดนามอาจจะสูงกว่าเรา สมมติว่ารอบนี้ เวียดนามเหลือ ยี่สิบ หรือ สิบ แล้วของไทยยังยืนอยู่ สามสิบหก อันเนี้ย ยังไม่ได้ price in นะ ยังมีสิทธิ์ลงได้อีก
อืม
ถูกไหมครับ คือตอนนี้มันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ค่ะ
เพราะทุกคนโดนกันทั้งโลก
อืม
อืม
แต่ถ้าในอนาคตเนี่ย มันจะเริ่มมีความได้เปรียบเสียเปรียบแล้ว ไอ้สิ่งที่เราคาดหวังในเรื่องของการย้ายฐานการผลิตมันอาจจะไม่มานะครับ
ค่ะ
ค่ะ งั้นแปลว่า
ส่วน ครับ
วันนี้ไม่น่าจะมี Impact อะไรในทางลบ เพราะว่าใน scenario ทั้งสาม scenario ที่คุณอาทิตย์เล่าเนี่ย
ครับ
ตลาดตอบรับไปแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเรากลับต้องมาลุ้นกันว่าวันที่สามที่เราจะไปเจรจา ต่อเนื่องไปถึงวันที่เก้า
ครับ
Impact มันจะ มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เราจะเจรจาต่อรองได้ และถึงแม้ว่าระหว่างนี้เราจะเรายังต้องมีการเจรจาครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันก็จะเป็น overhang ต่อไปไหม
คือถ้ามันไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมคิดว่าโลนี้เอาอยู่
อืม
อ่า
นะ ถ้ามันไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าโลนี้เอาอยู่ ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นภาพนั้น
เขาไม่น่าจะปรับเพิ่มนะเราเจรจาเราน่าจะได้น้อยลงเราไม่น่าจะได้เพิ่มขึ้นนะ
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ว่างั้น
อ่า กำลังจะบอกอย่างนั้นแหละว่ามันควรจะลดลงนะครับ แต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่เราคนเดียว
อืม
มันต้องเทียบเพื่อนบ้านด้วย
อืม
นะฮะ
อืมโอเค
อ่า อันนั้นเป็นอีกหนึ่งเคสที่เราจะต้องดูครับ
ค่ะ
อ่า
พี่อาทิตย์แบบนี้นะขออนุญาตเลยเพราะว่ามันมีเรื่องหุ้นรายตัวอ่ะเห็นภาพรวมแล้วว่าปัจจัยหลักๆที่แบบพื้นฐานเราเห็นภาพแล้วมีสักวันสองสามตัวอยากคุยเดลต้าค่ะพี่เป็นยังไงคะวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วแล้วก็ตอนนี้ราคาก็ต่ำร้อยนะแต่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อยู่เล็กน้อยค่ะ
ครับ ครับ อืม คือมันมีประเด็นเรื่อง cap weight ถูกไหมครับ
อืม
cap weight เนี่ยเขา cap ที่น้ำหนักของการคำนวณในดัชนีไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พูดง่ายๆก็คือ
อืม
market cap ของ SET ห้าสิบ เนี่ยมันประมาณสัก สิบ ล้านล้านนะครับ แต่ของ Delta เนี่ยมัน หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านนะครับ พูดง่ายๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ของของ SET ห้าสิบ เนี่ยมันคือ หนึ่ง ล้านล้านเต็มๆ แต่เนี่ยมัน
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้านล้านมันเกินมานะครับ คนเขากลัวว่าเฮ้ยมันอาจจะมีการปรับราคาเพื่อ ลดน้ำหนักการลงทุนตรงนี้หรือเปล่านะครับซึ่งประเด็นตรงนั้นนะผมว่าเขามีการปรับ position ล่วงหน้าไปแล้วแหละเมื่อวานนี้อาจจะมีอีกวูบหนึ่งนะครับที่มีการปรับ
อืม
position ตรงนั้น
อืม
แต่ต่อจากเนี้ยผมว่าไม่มีละนะครับเขา cap น้ำหนักนะไม่ได้ cap ราคานี้นักลงทุนต้องเข้าใจร่วมกันด้วยนะครับ
อืม
เขาไม่ได้ cap ราคานะคือราคาเดลต้าจะขึ้นไปเป็นสองร้อยก็ได้จะลงไปยี่สิบบาทก็ได้
อืม
ค่ะ
ไม่ได้ cap ราคานะครับ cap แค่น้ำหนักพูดง่ายๆคือถ้าน้ำหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเมื่อไหร่ไอ้ส่วนที่เกินนั้นเนี่ยไม่เอามาคำนวณในดัชนี SET ห้าสิบ
อืม
อืม
จริงๆเมื่อวานก็เกินอยู่นะยังเกินอยู่นะยังอยู่ประมาณสักสิบ
ถูกไหมครับ วันนี้ก็ยังเกินแต่ไอ้ก็ถึงที่บอกไงว่าไอ้ส่วนที่เกินไม่เอามาคำนวณ
ค่ะ
เราเอามาคำนวณแค่
เออ
สิบเปอร์เซ็นต์ที่เขามี
วันนี้คือสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอืม
ถูกต้องทีเนี้ยถ้ามันภาพมันพอยต์ไปอย่างนั้นเนี่ยมันกำลังชี้ว่าอะไรมันกำลังชี้ว่าสมมติว่าเราเป็นเจ้ามือในการทำเดลต้าเราก็ไม่ได้มีความจำเป็นหรือว่ามีความจูงใจที่จะมาดันราคาหุ้นเดลต้าไปแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนี่นะครับพอมันเกิน
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วเนี่ยครับเราจะเอาไปเลเวลลงเลเวลเลทอะไรมันก็ไม่ได้มีน้ำหนักแล้วอะ
ค่ะ
อืม
ถูกไหม
เห็นภาพค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเราเราดันราคามันขึ้นไปแล้วมันมีผลกับดัชนีเนี่ยเราไปเล่นบล็อกทง block trade เล่นฟิวจง future ได้ถูกไหมฮะ
อืมหืม
แต่ตอนเนี้ยมันเหมือนเหมือนกับมันตันแล้วอะนะครับ
อืม
ไอคนที่เป็นเจ้ามือก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาไล่ราคาอันนี้พูดในเชิงของกลยุทธ์นะฮะนะครับ
ค่ะ
ค่ะโอเค
ก็เลยมองภาพว่าราคาหุ้นเดลต้าเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะแบบ
อืม
sideway แล้วแหละ
โอเคค่ะอยากเพิ่มเวลาช่วงพี่อาทิตย์จังเลยอ่ะมันเวลาคุยกับพี่เขามันหลายเรื่องจริง
อืม อ่ะเดลต้าจบเอาไปไหนต่อไปประมูลคลื่นไหม
อยากอยากอยากไปไม่อยากไปเคอยากไป เค ที ซี ก่อนโอ้โหนี่ตามมาหลายวันมากเลย
เอาเคทีซีก่อนอีกเดี๋ยวนะ
อ่ะ
หุ้นมีประเด็นวันนี้ไม่น่าจะมีสิบตัวได้
ครับ
สักสามตัวได้ไหม
เคทีซี เค ที ซี ใช่ไหมฮะ
อ่า
เออ
เคทีซีเนี่ย
บิ๊กบิ๊กหลอดท่านได้แต่ใดมา
เค ที ซี เนี่ยนะถ้าเราดูเอ๊ะผมผมไม่แน่ผมมี present หรือเปล่า
เขาเรียกกันว่าอะไรนะผู้กล้าช่วงนี้
เคทีซีเนี่ย เค ที ซี เนี่ยนะครับมันมีถ้าใครดู volume analysis ใครดู volume analysis เนี่ยจะเห็นแนวรับสำคัญนะอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสองบาทห้าสิบถึงสามสิบ ยี่สิบสามบาทมีอยู่สองแท่งเนี้ยโผล่ขึ้นมาเลยนะครับแต่ในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับผมเหมือนกับผมเคยพูดไปแล้วนะว่าผมให้กลยุทธ์แบบนี้ว่าผมเอา หนึ่งจุดแปด เท่าเท่ากับ book value ของ เอ็ม ที ซี เนี่ยเป็นตัวคูณในการเล่น
อือหือ
book ของ เค ที ซี มันคือ สิบหก บาทกลมๆนะนะครับมันอาจจะเหลื่อมไปนี้แหละเอา
ค่ะ
สิบหก บาทเนี่ยไปคูณ หนึ่งจุดแปด เท่าที่เป็น
อือหือ
price per book ของ เอ็ม ที ซี เนี่ย
คูณตามเลย
เป็นตัวกำหนดแนวต้านด้านบนมันจะได้ตัวเลขมาประมาณ ยี่สิบแปด บาทกลมๆพูดง่ายๆก็คือถ้าราคามันขึ้นไปใกล้โซนนั้นท่านขาย
อ่า
นะครับท่านขายขายทำกำไรอ่ะนะครับแล้วลงมาดักรอข้างล่างที่
อ่าฮะ
หนึ่งจุดห้า เท่าของ book ก็คือเอา หนึ่งจุดห้า คูณ สิบหก ท่านก็จะได้ range ราคามาคือแถวๆยี่สิบสี่กลมๆปรากฏว่ามันก็เล่นอยู่ในกรอบตรงนี้นะ
อืม
นะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับทีนี้ถ้ามันหลุดกรอบยี่สิบสี่บาทลงไปเนี่ยหลายท่านก็อาจจะถามว่าเฮ้ยเริ่มกลัว
อืมอืมอืม
นะครับมันจะหลุดไปถึงไหนอ่ะนะครับอีกแนวหนึ่งเนี่ยถ้าในเชิงของ price volume เนี่ยหรือว่า price volume analysis เนี่ย เขาเรียกว่าอะไร bid offer หรือว่าคนที่มันเคาะซื้อกันในวันนั้นเนี่ยเยอะๆเนี่ยมันไปกองอยู่ที่ยี่สิบสามบาทเนี่ยเยอะมาก นั้นยี่สิบสามบาทเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับที่แข็งมากๆแนวหนึ่งเลย
อืม อืม
นะครับในแง่ของ price volume analysis นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะเก็งกำไรเนี่ย ก็มีแนวรับ สำคัญวางกลยุทธ์ไว้คือยี่สิบสามบาท
โอเคค่ะ
กับยี่สิบสี่บาทสองแนวนี้
ได้ค่ะประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้พี่พี่จอยบอกอะไรนะอ๋อ
นะครับ
True Advance ใช่ไหมคะ True Advance จบการประมูลเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงพี่
ก็ดีนะผลประมูลออกมาก็ไม่ได้มีอะไรผิดไปจากที่เราคาดนะครับก็ Advance นี่ตามเป้าเลย save cost ได้ตามเป้าเลยนะครับประมาณ
อืม
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ของของ อี พี เอส ส่วน True เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตัวคลื่น สองพันสามร้อย เนี่ยอันนี้อาจจะแพงแพงกว่าที่เราคิด
อืม
แต่เขาไปได้คลื่น สองพัน อ่ะไปได้คลื่น หนึ่งพันห้าร้อย มาชดเชย
อืม
อืม
นะครับรวมๆแล้วสลาตะแล้วก็ประหยัดคอสได้เหมือนกัน นะครับประหยัดคอสได้เหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
สองตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับภาพของ
อืม
cycle พื้นฐานก็ยังอยู่ในโทนขาขึ้นเหมือนเดิมครับ
อืม
โอเค
มีอยู่ถือต่อ
ค่ะ
นะครับมีอยู่ถือต่อ
พอพอมีสองเจ้าแล้วเร็วๆนะคุณอาทิตย์ ประมูลกันประมูล
ครับ
จบง่ายนะ
กันเร็วมาก
<laughs> เคาะทีเดียวด้วยซ้ำ
อืมโหตอนมีหลายเจ้าตอนนั้นนะลุ้นระทึก
ใช่
ใช่โอ้โห
ค่ะ
นะครับ
อ่ะค่ะ
ค่ะ ขอสุดท้าย
ก็ไม่มีอะไรครับ Advance กับ True ถือต่อได้ครับ
ค่ะ